นะครับ ก็เมนูของเรา กุ้งอบโอ่งนะครับ ดูเมนูกุ้งอบโอ่งครับนี่ครับ
โอ้ หนูว่าแล้วกุ้ง
มันเริ่มละลายแล้วครับ
พอออกหนูว่า
ยิ้มหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกุ้งอบโอ่งสมุนไพรนะคะ
โอ้วันนี้เราทำเมนูกุ้งอบสมุนไพรเหรอพี่กรณ์ไปไหนอะเชฟกรณ์ไปไหนอะไปหา ไปไหนเนี่ยไม่เห็น เอา
Okay.
เอาไปชี้ทำไม ไอ้เฉลยทำไมให้เราไปหาแล้วเนี่ยเอาไปดูเรา ครับวันนี้เราทำเมนูอะไรครับเชฟกรณ์
กุ้งล็อบสเตอร์อบโอ่ง
เฮ้ย
Okay.
ล็อบสเตอร์เหรอ
กุ้งล็อบสเตอร์อบโอ่งสมุนไพร
มันเหมือนกุ้ง
กุ้งอุ้ยเอา พัด เอาไปล้างก่อนอย่าไปใส่ก็มั้ง โอ้โห
ปลาตรงนี้คืออะไรมันอะ
กล้ามาไงลูกนี่ครับเอา
ไม่ถึงจะเสีย
อันดาไปเลียขึ้นกุ้งทำไมเนี่ยนี่ครับ
ใหญ่
ก็สมุนไพรของเรานะอันนี้ครับ ตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวนะครับ
แล้วก็เนย
นี่นะครับเรามี เมนูเด็ดด้วยนะครับเราจะใส่เนยด้วยก่อนทำอะไรเปิดเนยเปิดดีๆดูไม่หล่นอีกนะ นี่เลยครับเราจะใส่เนยด้วยนะครับเราทาเนยด้วย
หอม ลองดมดู
Okay.
ดม
โอ้โห หลังเหลี่ยมเปล่า นี่ครับเชฟพัดทำกุ้งกระโดดไปแล้วครับ
ไหนดูดิ
กุ้งยังไม่ตายนะครับ อันดาเมนูนี้จะอร่อยไหม
พัดดึง
โอ้โหเชฟพัดเอาละ นะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปทำตัวกุ้งก่อนนะครับแล้วก็จะมาจัดถาดแล้วก็จะเอาลงไปอบในโอ่งนะครับผม นี่ครับ ก็เดี๋ยวให้เชฟกรเป็นคนทำนะครับ ครับก็เดี๋ยวนี้ครับเครื่องของเรา
พัด
เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าจะเป็นไงนะครับผม ว่าจะได้กินแบบดีๆหรือว่าวุ่นวายเหมือนเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวรอชมนะครับผม กุ้งของเรานะครับ
นี่
นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ครับกุ้งของเรา
เปรี้ยว
เอา แต่มะนาวมากินทำไมนี้จะเอาไปอบกุ้ง
Okay.
โอ้โห
ไข่ของมัน
ใช่ไหมไข่ไหม
ใช่
เออว่ะกุ้งไข่ด้วยเนี่ย นับกุ้งนี้แล้วก็
ไหนเนี่ย
ซื้อมาสดๆนะครับ
เนี่ยท้องโตเลย
ก็ นี่ครับดูนี่ครับ
เวลามันว่ายน้ำมันจะหด
นี่ครับ กล้ามใหญ่มากครับเนี่ย
ก็ไม่เลยมาหูลานเลย
นี่ครับเทียบกับมีดนี่ครับนี่ ตัวเท่าดำมีดเลยนะครับ อ๋อกิโลละ6 กิโล 1,000 บาทนะครับ ก็ตกกิโลละประมาณ160
ฮะแม่
บาทนะครับ ก็อันนี้เป็น
ฮะ
ทาง ญาติกันนะครับเขาเอากุ้งขึ้นบ่อนะครับเขาเลยเอามาขายให้นะครับ ราคาโลละ160 บาทนะครับ ผมก็เดี๋ยวรอชมครับผม นี่ครับ ใหญ่จริงนะครับนี่ครับดูครับเทียบกับดำมีดนี่ เทียบดำมีดนะครับ เอาตัวดำมีดเลยนะครับผม เดี๋ยวรอดูชมครับผม นี่ครับ ก็จะมาผ่า กุ้งนะครับ หัวแล้วผม มาแล้ว ผ่ากับมือง่ายไป นี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับลักษณะกุ้งผ่ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เราวางเคียง ผ่า นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผ่านี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ออกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้แล้วเราวางใส่ถาดนะครับ ที่ผ่านะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตผ่าเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ จะไม่ได้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูพอสมควรแล้วว่าเราผ่ายังไงอะไรยังไงครับ เดี๋ยวผมขอผ่าก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับ ก็เมนูของเรา กุ้งอบโอ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะจัดถาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาเนยมาทาเรา
นี่ก็คือกระปุกเนยของเรา
เอาหยอดใส่ในหัวกุ้งออกไป
ยังไม่ได้เปิด
เอาช้อนไปแล้วก็ทา
เอาช้อนป้ายลูกไปช้อนไปใส่บักเก็ตให้ เดี๋ยวเราจะทาเนย ใส่นั้นพอเดี๋ยวมันก็ละลาย
ทาเนยในหัวกุ้ง
นี่ครับ เราจะอบในการทาเนยหนึ่งถาดนะครับ เยอะไปเปล่ามันหวานไปนั่นน่ะ ทาก้อนๆใส่ไปพอเดี๋ยวอบปุ๊บมันก็ละลายเข้าเนื้อมัน แค่ตรงหัวก็พอแล้ว นี่ครับ นี่ครับเชฟกรศึกษาดูงานอยู่นะครับ ยูทูบเบอร์ในอนาคตนะครับ
Okay.
เดี๋ยวช่วยฝากติดตามช่องของพี่กรณ์ด้วยนะครับ กรณ์ได้ชื่อช่องยัง นะ ยังไงล่ะ
ทำเอง
มาช่วยนะครับนี่ครับ แม่อ้อมเป็นคนทำนะครับผม ก็เดี๋ยวเมนูนี้เดี๋ยวรอชมนะครับว่ามันจะเป็นไงนะครับ ก็เอาไปตองไปไว้โต๊ะนู่นไปลงไป
ไปตองไม่ใช่ไป
นี่ครับ ลามาช่วยนะครับ
อืมหอม
ก็เดี๋ยวเราทาไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนยที่เราทาไปเนี่ยมันก็จะละลายเข้ากับตัวกุ้งนะ ก็เมนูนี้นะให้เด็กๆนะครับเดี๋ยวให้เด็กๆเขาชิมนะเพราะมันจะไม่เผ็ดครับ จะหวานๆมันๆนะครับ <laughs> นี่ครับระหว่างรอกุ้งเนี่ยครับ เมื่อเช้าปล่อยคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงอะไรนะ ชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงเมาไม้
ครับก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งอะไรก็ กดให้เราหน่อยนะครับผมทีมงานหมูตุ๋นนะ
ฝากกดให้เราหน่อย
ครับฝากกดให้เราหน่อย นะครับ เดี๋ยวก่อไฟเลยแล้วกันครับผม ก็เดี๋ยวมารอชมกันครับ เตาเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงโอ่งนะครับผม นี่นะครับผมก็ ลงโอ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาตะไคร้เนี่ย ลงเลยนะครับ นี่ครับก็ ขณะนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอากุ้งลงเลย
ถ่ายดิ
นี่นะครับ
ก็ป่าเอาให้หนูแบบ
ก็ลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองถาดนะครับซ้อนกันอยู่นะครับ ข้างบนนี่ก็จะเป็นแบบว่าสูตรสมุนไพรนะข้างล่างก็อบเนยนะผม ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ขออนุญาตปิดฝาเลยแล้วกันครับผม ก็อันนี้ใส่ถ่านคือให้พอรอบเดียวจบนะครับเพราะว่า มันใส่ถ่านไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวขออบไปแล้วกันครับผม นี่นะครับ ก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายโมงนะครับผมก็เดี๋ยว รอนะว่าเมนูเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงครับผม ก็ เราทดลองมาหลายอย่างแล้วนะครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราเอาขาหมูมาอบนะครับ แล้วก็ จากขาหมูก็มาอบไก่อบซี่โครงหมูอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับก็โอ้กลิ่นหอมมาเลยครับผม หอมตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับว่า EP หน้าเนี่ยเราจะเอาอะไรมาอบนะครับ เราจะทำเมนูอบอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวช่วยติดตามรับชมนะครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวขอปิดฝาก่อนแล้วกันนะผมนี่ครับให้ดูหน้าตาเดี๋ยวดูว่า เสร็จแล้วเนี่ย จะออกหน้าตาออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับผม จะหอมใบตองหอมตะไคร้หอมใบมะกรูดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรอชมครับผม ดูเมนูกุ้งอบโอ่งครับนี่ครับ
โอ้ หนูว่าแล้วกุ้ง
มันเริ่มละลายแล้วครับ
พอออกหนูว่าแล้วกุ้ง
ดูครับ
ตรงนั้นมันมาจาก
มันเริ่มละลายแล้วครับผม
จ้า
ก็ตอนนี้ผ่านไปแค่10 นาทีนะครับ
ตื่นมืดมานะ
โอ้โหครับเดี๋ยวรอชมครับผมเดี๋ยวรอชมครับผม
กุ้ง
ก่อนมาดูดิ
เขามาตามหนูมาอีกเนี่ย
เนี่ย เพิ่ง10 นาทีอ่ะดูดิ
ใช่
ดูดิ
พัดได้คนเดียว
โอ้โหนี่ครับพี่กรณ์โชว์หุ่นนะครับ
เทปมันยังตาม
Okay.
<laughs>
มันเดินได้
นี่ครับ
ตอนนั้น
เพิ่ง10 นาทีเนี่ยโหดูดิ
เห็นอะไร
เดินละลาย
เห็นแล้ว
มันละลายเลยเนี่ย
ของฉัน หนูรีบวิ่งเต้นเลย
โอ้ครับผมเดี๋ยวรอชมครับผม
เรื่องหัวได้อ่ะ
นี่ครับ เมนู กุ้งอบสมุนไพรของเรานะครับ แห้งนะครับผม ขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับโอ้วางก่อนครับ ฮัลโหลลูก อันนี้อบสมุนไพรนะครับ อะไรแบบตั้งไว้นี่ครับ
เก่งมาก
แต่เราเอามาอีกอันนะครับ เมนู อบเนยครับนี่ครับ
นี่อีกชั้น
อันนี้เมนูอบเนยครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยครับ โอ้โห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 ร้อนมากครับ โอ้ย ร้อนมากครับผม
จะโยนให้มั้ง
ไม่โยนได้ไงร้อน
Okay.
ของครับนี่ของนี่ครับ
เฮ้ยคือตักร้อนไม่เป็นหรอก
ร้อนไม่เป็นได้ไงนี่ครับ นี่ครับน้ำจิ้มก็มานะครับตามสูตร ให้เรามาชมหน่อยเร็ว ปามชิมดิ
อีกิมคนแรกตั้งแต่คนแรกก็มาแล้ว
นะครับผม เดี๋ยวชิมขอชิมแบบมันๆมันๆหน่อยครับผม นี่สูตรสมุนไพรนะครับ หอมหวานมากครับผม พี่อร่อยป่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้อบเนย
อบเนย อ่ะแบบอันนั้นดีกว่า อุ้ยมาคันคอว่ะ ไหนชิมกัน อืม ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ครับ มาสเตอร์เชฟมาแล้วครับ มาชิมนะครับ
โอ้ขอชิมหน่อยนะ
เป็นไง
อร่อย
หอมไหมหอมสมุนไพรเนาะ นี่ครับมาสเตอร์เชฟมาชิมแล้วครับ
อะไรอีกเอาอีกน้ำจิ้มหนึ่ง
ไงซีฟู้ด นี่ครับ
อืม อืม
ละลายในปากครับ หัว
อืม ลองข้าวเหนียวจิ้ม ลองข้าวเหนียวจิ้ม
จิ้มเลย
จิ้มน้ำเนี่ย
จิ้มดิ เอาลองสิ นี่ครับมีไก่ย่างนะครับผม
กินเหมือนปูอ่ะ
กินปูเหรอ ยังไง โอ้นี่ครับ
มันกุ้ง
เป็นไง เด็ดครับเด็ดครับเมนูเด็ดเด็ดจริงครับผ่านครับผมก็เมนูอบของเราเนี่ยกุ้งอบ ถือว่าผ่านนะครับผม โอ้สีสัน ทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับอย่างนี้ หอมหอม หอมมันกุ้งนะครับ
อะไรเนยนู่นเหรอ
เนยนี่เนยนี่เนยนี่ลองกินเนยดิ ครับ
อื้อหือ
เดี๋ยวลองนี่
หอม
นี่ครับมันกุ้ง อะไรฟ้าวะ อบเนื้ออะไรฟ้า เด็ดเลยครับมันกุ้งครับคุณผู้ชม อบเนยครับเนี่ยครับ
หอมหอมเนย
หอมเนยนะครับนี่สมุนไพรนะครับ ครับผม ดูครับ โห สุดยอดจริงครับผมเมนูอบของเรานี่ผ่านทุกเมนูครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองคอยติดตามรับชมแล้วกันนะครับว่าเราจะ
ใครอยากลองทำตามลองกินดู
มา ลองอะไรมา อบอีกนะครับ ก็เดี๋ยว รอครับผมก็ถ้าใครทำตามนะครับก็สูตรนี้เลยครับผม จะหอมตะไคร้หอมใบมะกรูดเนี่ยอบเป็นแห้งเลยครับเนี่ย ใบสูตรนี้แห้งเลยนะครับผม
ใบก็กินได้
ใบก็กินได้ครับหอมหอมมากเลยครับ จริงๆเรา3สูตรนะครับเนี่ยครับ ซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มไอ้นี้น้ำจิ้มอะไรนะจิ้มเผ็ดเนาะ น้ำจิ้มไม่เผ็ดนะครับอันนี้ซีฟู้ดนะครับ ก็ ขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะผม โหเด็ดมากครับ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะผม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ